สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวงจรชีวิตของโครงการนะครับ ว่าในวงจรชีวิตของโครงการเนี่ยจะประกอบด้วยขั้นตอนหรือว่าระยะอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพนี้กันครับ ในภาพนี้เนี่ยแสดงถึงตัววงจรชีวิตของโครงการนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 4 เฟสนะครับ ประกอบด้วย defining ก็คือการนิยามโครงการ planning คือการวางแผนโครงการ executing ก็คือการดำเนินงานโครงการ และสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการปิดโครงการก็คือการส่งมอบโครงการนะครับ คราวนี้ผมแจ้งไว้นิดนึงก่อนนะครับว่าถ้าหากเราไปหาข้อมูลในหนังสือเล่มอื่นๆหรือแม้กระทั่งค้นหาตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าตัว Product Life Cycle เนี่ยในบางหนังสือบางเล่ม หรือนักเขียนผู้ประพันธ์บางท่านเนี่ยอาจจะ นิยาม และแบ่งระยะหรือขั้นตอนของวงจรชีวิตโครงการเนี่ยไม่เหมือนกัน อาจจะมี 4 เฟสอาจจะมี 5 เฟสนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมขออ้างอิงตามหนังสือของเกรและสั้นก่อนละกันนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วโดยเนื้อหาโดยรวมเนี่ย ในเรื่องของการบริหารงานโครงการเนี่ยจะมีเนื้อหาเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ โดยที่ในหนังสือของเกรและสั้นเนี่ยเขาจะ ไม่เขาจะนิยามของ วงจรชีวิตของโครงการเนี่ยโดยไม่นับรวม งานก่อนหน้าในที่นี้ก็คือเป็นการ คิดโครงการเป็นในเรื่องของการคัดเลือกโครงการการเตรียมข้อมูล การหาข้อมูลการเขียนตัวข้อเสนอโครงการอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะไม่รวมอยู่ในวงจรชีวิตโครงการนะครับเขาจะเริ่มที่เฟสแรกเลยคือการนิยามโครงการนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าในการนิยามโครงการเนี่ยในเฟสแรกเนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัวไดอะแกรมก่อนนะครับ ในไดอะแกรมเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแกน x กับแกน y นะครับ ตัวแกน x เนี่ยคือ ไทม์ไลน์ของโครงการนะครับ คือตัวระยะเวลาของโครงการนั่นแหละนะครับ ส่วนแกน y เนี่ยก็จะเป็น level of effort ก็คือ แรงกายแรงใจ แรงทรัพยากรที่เราใส่เข้าไปในตัวโครงการนะว่ามากน้อยขนาดไหนนะครับ คราวนี้เรามาดูในเฟสแรกก็คือการนิยามโครงการ การนิยามโครงการเนี่ยจะประกอบด้วยกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ การนิยามโครงการเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการระบุเป้าหมาย นะครับของการทำงานโครงการ ระบุวัตถุประสงค์ของการทำงานโครงการนะว่าโครงการนี้จะทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร แล้ว Impact ของโครงการนี้คืออะไร พอพูดอย่างเงี้ยมันดูแล้วเนี่ยมันจะไปคาบเกี่ยวกับตั้งแต่ตอนแรกๆของการ จัดทำข้อเสนอโครงการ คือเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยเนื้อหาส่วนเนี้ยในส่วนของ defining เนี่ยมันจะไป overlap หรือไปทับซ้อนกับการเตรียมโครงการหรือการจัดทำข้อเสนอโครงการนะครับ อันนี้ อาจจะมีเนื้อหาที่ซ้ำซ้อนกันบ้าง แต่ว่า ใน เนื้อหาตรงนี้เขาจะ สมมติฐานว่าเรามีโปรเจกต์ on hand แล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มยังไงนะครับ อันดับแรกนะอย่างที่บอกก็คือการกำหนดเป้าหมายของโครงการ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นการกำหนด specifications ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็นสเปคของงานที่เราจะส่งมอบครับ ว่างานโครงการนี้เราต้องมีการส่งมอบอะไรบ้าง 1 2 3 4 และไองานที่ต้องส่งมอบนั้นเนี่ยมีสเปคเป็นยังไง นะ ถัดมาก็คือเป็นการระบุหรือว่าจำแนกรายการงานที่เราต้องทำในโครงการไอ้ที่เราบอกว่างานที่ต้องส่งมอบ 1 2 3 4 5 เนี่ย ถ้าจะให้เกิดงานเหล่านั้นเนี่ยมันต้องทำงานอะไรบ้างนะครับ และข้อที่ 4 ก็คือในเรื่องของ responsibilities ไอ้งานเหล่านั้นที่เราจำแนกมาเนี่ย มันควรจะเป็นใครที่ทำ ใครในที่นี้เนี่ยยังไม่ได้ระบุว่าเป็นชื่อคนนั้นคนนี้เลย แต่บอกว่างานลักษณะเนี้ยควรจะเป็น mechanical engineer นะ งานลักษณะนี้ควรจะเป็น civil engineer นะ งานลักษณะนี้ควรจะเป็นในเรื่องของ material engineer หรือว่างานแบบนี้ควรจะเป็นในเรื่องของ procurement นะครับ งานแบบนี้ควรจะเป็นในเรื่องของ developer อันเนี้ย เราแค่บอกเฉยๆแต่ยังไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่จะมาทำนะครับ อันนี้คือเฟสแรกของการนิยามโครงการนะครับ จะเห็นว่าในเรื่องของการนิยามโครงการเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยตัวระยะเวลาที่ใช้เนี่ยก็จะไม่กินระยะเวลายาวนานมากนักนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตัว effort ที่ใช้เนี่ยก็ไม่สูงมากนัก เนื่องจากว่าจะเกี่ยวข้องกับคนจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากนะครับ ถัดมาจากการ defining ก็จะเป็นในเรื่องของการ planning การ planning เนี่ยก็คือการวางแผนโครงการนะครับ ขั้นต้นเลยเนี่ยแผนโครงการเนี่ยถ้าเราจะวางแผนโครงการต้องมีอย่างน้อย 2 องค์ประกอบนะครับ ก็คือ what กับ when นั่นหมายความว่าเราต้องรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ก็คือ task ที่เรา break down มานะในขั้นตอนแรก เสร็จแล้วที่ 2 คือเมื่อไหร่เราจะทำอะไรเมื่อไหร่ นะอย่างน้อยมันต้องมี 2 องค์ประกอบนี้นะถ้าเรารู้ว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่อ่ะเริ่มต้นแล้ว แต่ว่ารู้ว่าทำอะไรเมื่อไหร่ก็ยังไม่พอนะครับไอ้ที่บอกจะทำอะไรเนี่ยมีงบประมาณหรือคาดว่าจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ นะก็ต้องการ budget แล้วตอนนี้เราต้องวางแผนทำอะไรเมื่อไหร่ใช้ค่าใช้จ่ายใช้งบประมาณเท่าไหร่ นอกเหนือจะบอกว่าทำอะไรเมื่อไหร่ใช้เงินเท่าไหร่ ยังไม่พอต้องบอกด้วยว่าใช้ resource อะไรบ้างเท่าไหร่ ก็คือใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องจักรอะไรบ้าง และใช้จำนวนเท่าไหร่ นะรวมถึงไอ้กิจกรรมนี้อยู่ดีมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันต้องมีคน นะครับ ต้องมีคนในการดำเนินการ คนเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยกำลังคนที่เราต้องการเนี่ยคือใคร ในการนิยามโครงการเนี่ยเราพอเห็นภาพแล้วว่าเราต้องการ ใครคนจากแผนก ไหน คนที่มีวิชาชีพอะไร คนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอะไร แต่คราวนี้ ตอนนี้ใครในที่นี้คือต้องบอกแล้วว่าใครล่ะนะที่เราจะเลือกมาให้เป็น developer ใครล่ะที่เราจะเลือกมาให้เป็นดูแลในเรื่องของ procurement นะอันนี้เป็นการกำหนดจัดหาคนละนะในการทำงานในทีม เราได้อย่างนี้เลยจะเห็นเป็นแผนงานจริงๆแล้วของโครงการนะแต่ว่าก็ยังไม่หมดอยู่แค่นั้นนะครับ แผนงานที่เราวางไว้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราวางแผนแล้วมันจะได้ตามที่เรากำหนดไว้ทั้งหมดนะครับ มันอาจจะมีปัจจัยความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกเนาะ งานโครงการเนี่ยมันไม่ใช่งานประจำงานโครงการเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นครั้งเดียวแล้วก็จบ วันนี้เราไอ้ครั้งเดียวที่เราทำในงานโครงการเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นงานที่เรายังไม่เคยทำมาก่อนด้วย เพราะฉะนั้นไอ้งานที่ไม่เคยทำมาก่อนเนี่ย มันก็จะมีปัจจัยมีตัวแปรตั้งเยอะแยะเลยที่เรายังไม่ทราบมาก่อน หรือที่เราเองก็ไม่แน่ใจว่า มัน ควรจะเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความเสี่ยงก็ความเสี่ยงก็คือความไม่แน่นอนเนาะ มันจะมีความไม่แน่นอนเข้ามาเกี่ยวข้องแหละ และทีเนี้ยเราจะจัดการเจ้าตัวแปรหรือความเสี่ยงเหล่านั้นยังไง ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการวางแผนโครงการนะครับ ถ้าเราดูนะครับในเฟสของการวางแผนโครงการกับการนิยามโครงการเนี่ยจะเห็นว่ามันไม่ได้มีลักษณะที่เป็น linear หรือว่าเป็น sequential ที่มันต่อเนื่องกัน แต่มัน overlap กันนะ ที่มัน overlap กันเนี่ยเนื่องจากว่างานโครงการเนี่ยอย่างที่เราทราบคืองานโครงการเนี่ยมีจำกัดในเรื่องของระยะเวลา เราไม่จำเป็นต้องรอให้มีการนิยามหรือมีการระบุ ข้อมูลทั้งหมด เรียบร้อยแล้วเราถึงไปวางแผน เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มมีข้อมูลเพียงพอที่จะวางแผนในเรื่องอะไรก็ตามจากการ defining นะเราสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นมาเริ่มประกอบร่างวางแผนไปเลย โดยที่ไม่ต้องรอ ดังนั้น defining กับ planning แหละเลยมี พื้นที่ใต้กราฟที่ overlap กันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปดำเนินการในเฟสที่3นะ execute การดำเนินงานโครงการเนี่ยหลักๆก็คือดำเนินงานตามแผนงานเนาะการดำเนินงานตามแผนงาน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าที่เราทำเนี่ยมันจะได้ตามแผนเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในเฟสที่3เนี่ยการ execute เนี่ยจะมีในเรื่องของการ report สถานะของโครงการ สถานะโครงการก็คือในเรื่องของความก้าวหน้าของโครงการนะครับว่าที่เราทำไปเนี่ยเรา follow ตามแผนเนี่ยแล้วเวลาเราทำเนี่ยมันได้ตามแผนจริงไหม อะไรบ้างที่ได้ตามแผนอะไรที่บ้างที่ไม่ได้ตามแผน เพราะนั้นมันก็จะมีการสรุปความก้าวหน้าของงานมาแล้วก็ report กลับมานะครับ คราวนี้เราก็กลับมาดูว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันได้ตามแผนไหม ถ้าไม่ได้ตามแผนเราก็จะมีการปรับแผนงาน เราจึงเห็นได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟของ planning เนี่ย ก็จะมีส่วนที่ไป overlap กับ executing เพราะว่าถ้าไม่ได้ตามแผนเนี่ยก็จะต้องมีการปรับปรุงแผนงานไปเรื่อยๆนะครับ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เนาะมันมีโอกาสมากครับในการทำงานโครงการเนี่ยตัว scope งานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง จากผู้ว่าจ้างจากลูกค้า อาจจะมีการเพิ่มลดขอบเขตงาน นะครับก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะเจอปัญหาในเชิงเทคนิค ที่เราไม่ทราบมาก่อน แล้วปรากฏ ไปทำงานแล้วมันไปเจอ มันก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลง scope งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้ในเรื่องของ change management ก็อยู่ในนี้ นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ดูในเรื่องติดตามเรื่องของคุณภาพงานโครงการ นะครับ การติดตามคุณภาพงานโครงการเนี่ยก็ดูจากตัว status report นะครับ ก็คือในเรื่องของ time มันได้ตามแผนงานไหม ถ้าไม่ได้ก็จะมีการปรับปรุงแผนงาน cost นะครับ budget ที่เราตั้งไว้กับค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปจริง actual cost มันสอดคล้องกับ budget ไหม ถ้าไม่ได้จะทำไง ก็จะมีการปรับปรุงแผนงานนะครับ เสร็จแล้วในเรื่องของตัว งานที่ต้องส่งมอบรวมถึง ตัวสเปคของงานเนี่ยทำแล้วติดปัญหาอะไรไหม ได้ตามที่เรากำหนดขอบเขตงานไว้แต่ตอนแรกหรือเปล่า ถ้าไม่ได้จะทำไง ซึ่งไอ้เจ้า 3 ตัวนี้มันสะท้อนในเรื่องของคุณภาพของโครงการที่เราบริหารนะครับ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของการ พยากรณ์ ผมอาจจะเรียกว่าเป็นการประมาณการคาดการณ์แล้วกันนะครับ เป็นการ forecast ว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ย ถ้าเรามี พฤติกรรมการทำงาน หรือแนวโน้มการทำงานอย่างเนี้ย ในอนาคตเนี่ยคาดว่า budget ที่ใช้เนี่ยมันจะไปจบที่เท่าไหร่ เราก็เป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งเนื้อหานี้ก็จะมีพูดถึงด้วยนะครับ อยู่ใน phase ของการ execute นะครับ phase สุดท้ายคือในเรื่องของการปิดโครงการ ก็คือการส่งมอบโครงการให้กับ ผู้ว่าจ้างหรือลูกค้านี่แหละนะครับ เนื้อหาในส่วนของการปิดโครงการเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะรายละเอียดเนี่ยอาจจะ ไม่เหมือนกันในแต่ละโครงการนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำในส่วนของที่เป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการ train การใช้งานตัวซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ให้กับผู้ว่าจ้าง นะครับ หรือการ transfer document ก็คือการส่งมอบตัวเอกสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว shop drawing drawing for construction ตัว source code ตัวคู่มือการใช้งานคู่มือการทำงานต่างๆนะครับ รวมถึงการวางแผนหรือการ release resource ก็คือการ จัดการกับตัวทรัพยากรต่างๆ ที่เราใช้ในโครงการนะเครื่องมือเครื่องจักรที่ใช้แล้วไม่หมดไปเนาะในโครงการเนี่ยพวกนี้ที่ไม่ใช่วัสดุ สิ้นเปลืองหรือวัตถุดิบเนี่ย พวกนี้ใช้แล้วหมดไปเราจะบริหารจัดการยังไง รวมถึง บุคลากรด้วยนะครับที่เราดึงเขามาทำงานในโครงการเนี่ยเมื่อจบโครงการแล้วเนี่ย ตัวบุคลากรในโครงการนี้เขาจะ ไปทำงานที่ไหนต่อหรือเขาสามารถกลับไปทำงานในแผนกเดิมฝ่ายเดิมที่เราดึงเข้ามาทำงานร่วมงานในโครงการของเราได้หรือเปล่า นะครับ แล้วก็เป็นการประเมินผลโครงการนะว่าโครงการที่เราทำมาเนี่ยมันตอบโจทย์ความต้องการของผู้ว่าจ้างของลูกค้าหรือไม่เพราะอะไรนะครับสุดท้ายเลยคือเป็นในเรื่องของ lesson learn นะครับว่างานโครงการที่เราทำมาเนี่ยมีอะไรบ้างที่ทำแล้วมัน work คือมันโอเคเลยมันทำงานแล้วมัน work มันใช้ได้แต่ แล้วอะไรบ้างล่ะที่ทำแล้วไม่ work นะแล้วที่ทำแล้วไม่ work เนี่ยเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไง ซึ่งมันก็จะเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เป็นความรู้ นะของคนทำงานโครงการเพื่อที่ว่าเวลาเราไปทำงานโครงการถัดไปเนี่ย เราจะได้สามารถเอาประสบการณ์บทเรียนและความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้กับ โครงการถัดๆไป นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดเลยของ วงจรชีวิตในการบริหารงานโครงการนะถ้าให้ผมสรุปในเรื่องของการบริหารงานโครงการเนี่ยมีกระบวนการมีขั้นตอนอะไรยังไงสั้นๆภายใน1คลิปเนี่ยคลิปนี้แหละครับคือ ให้พูดเพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเลยของการบริหารงานโครงการโดยภาพรวม นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันนะครับว่าเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันต่อสวัสดีครับ